หลังจากที่การ์ตูนมาถึงบ้านพี่ประภัสสรที่บุรีรัมย์การ์ตูนก็ได้เตรียมดอกดาวเรือง9ดอกพวงมาลัยดาวเรืองและหลวงพ่อพุทธโสธรเพื่อให้พี่ประภัสสรและพี่ดำรงไหว้รถขอพรแม่ย่านางให้ขับขี่ปลอดภัยเพื่อเป็นสิริมงคลของรถ หลังจากที่ไหว้รถเสร็จเรียบร้อยการ์ตูนก็ได้อธิบายการใช้รถต่างๆ รวมถึงการรับประกันรถคู่มือการใช้งานรถ อธิบายถึงการเข้าศูนย์การรับประกันของตัวรถและการใช้รถออปชั่นต่างๆของรถการ์ตูนขอบคุณพี่ประภัสสรและพี่ดำรงมากๆเลยนะคะ ที่เลือกให้การ์ตูนดูแลเป็นที่ปรึกษาการขาย และเลือกบริษัทอีซูซุแสงหงส์ฉะเชิงเทราระยะทางไม่ใช่ปัญหา 300 กว่ากิโล เดินทางมาตั้งไกลการ์ตูนจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะสัมภาษณ์คุณลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ
การ์ตูนได้นำรถมาส่งมอบที่บ้านคุณพี่ประภัสสรถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือจะสอบถามความประทับใจของพี่ประภัสสรนะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ พี่ประภัสสรกับพี่ดำรงหนูมี3ข้อนะคะ ให้พี่ตอบคำถามช่วยสร้างเครดิตให้หนูหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนอะ ข้อที่1คือการทำสัญญาไฟแนนซ์แล้วก็ ขั้นตอนที่จะรับรถนานไหมคะ เป็นไงบ้าง
ไม่นาน แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ง่าย
ค่ะค่ะ
บริการดี
ข้อที่2นะคะ กลัวไหมคะโดนหนูหลอกอะ
ตอนแรกก็กลัวอยู่นะแต่ก็ พอดีพี่ชายอยู่นั้นก็เลยก็
อืม
ก็ไอ้นี่ดีอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ค่ะ ข้อที่3นะคะ อยากให้บอกว่าหนูการทำงานการบริการของหนูเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะแบบถามไปก็ไม่ไอ้นั่นเนี้ย
ไม่หายใช่ไหมคะ
ไม่หายไปแบบไม่ ตอนไหนก็ตอบตลอดอะไรเงี้ยก็ดีอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะงั้นหนูขอบคุณมากนะคะ ที่ได้ดูแลพี่ประภัสสรแล้วก็พี่ดำรงนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาหนูได้ตลอดนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าหนูก็ยังอยู่อีซูซุอีกนานค่ะ แนะนำลูกค้าให้หนูบ้างก็ได้นะคะ
จ้า
สำหรับวันนี้การ์ตูนไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้การ์ตูนทำภารกิจสำเร็จนะคะ
ท้ายสุดและสุดท้ายการ์ตูนขอให้ครอบครัวพี่ประภัสสรมีความสุขมากๆ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้รถคันนี้เป็นรถค้ำคูณรวยๆๆนะคะ